หมอชิดเป็นคนขับรถรับจ้างในหมู่บ้าน ปากดี ใจร้อน ชอบพูดว่า คนจนก็สมควรจน ทุกเช้าเขาจะจอดรถหน้าวัด เห็นลุงคำคนเก็บขยะเดินเก็บขวดเงียบๆ หมอชิดชอบตะโกนแซว ขยันเก็บไปเถอะ ได้วันละกี่บาทวะ คนแถวนั้นได้ยินแต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไร วันหนึ่งมีงานศพใหญ่ของเศรษฐีในอำเภอ รถติดทั้งทางวุ่นวาย คนแห่มาวัด หมอชิดเห็นลุงคำหิ้วถุงดำใบใหญ่เดินเข้ามาในศาลา ก็หัวเราะเยาะอีก งานเขานะ ไม่ใช่ที่เก็บขยะ ลุงคำไม่เถียง เดินต่อ ช่วงบ่ายพระเรียกญาติผู้ตายขึ้นหน้าโลง ประกาศตามหาญาติที่หายไปนาน บอกว่ามีทรัพย์สินต้องมอบให้คนเดียว ทุกคนมองหน้ากัน ไม่มีใครกล้าออกมา จู่ๆลุงคำวางถุงดำลง เดินขึ้นหน้าโลง พูดเสียงนิ่ง ผมเองครับ พ่อผม ทั้งศาลาเงียบสนิท พระหยิบเอกสารขึ้นอ่าน ลุงคำคือทายาทแท้ๆที่หนีออกจากบ้านตั้งแต่หนุ่ม เลือกใช้ชีวิตเก็บขยะ ไม่แตะเงินพ่อแม้แต่บาทเดียว หมอชิดหน้าซีด ขาอ่อน จับพวงกุญแจแน่น ก่อนเผาศพ ลุงคำเดินผ่านหมอชิด มองตาแล้วพูดเบาๆ ขอบคุณที่เตือนผมทุกวัน ว่าคนเราไม่ได้จนเพราะเงินน้อย แต่จนเพราะใจแคบ วันนั้น รถหมอชิดไม่มีผู้โดยสาร เขานั่งอยู่คนเดียวหน้าวัด เสียงหัวเราะที่เคยดัง หายไปหมด